Ragnarok Gravity ฮะปรับอัตราการ drop Advanced OGH ลงนะฮะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะกระทบตัวผู้เล่นมือและหลายคนแน่นอนนะฮะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะและหลายคนที่ปั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นกิโยตินหรือว่าเป็นอาชีพต่างๆนะเพื่อที่จะเอามาลงดันนี้เพื่อหาเงิน M มาใช้นะฮะก็ต้องเสียใจกันไปตามๆกันนะครับซึ่งเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงครั้งนี้ฮะมาพร้อมกับการเปลี่ยน patch ครั้งยิ่งใหญ่ในรอบการอัพวันที่ 17 นี้ด้วยนะฮะก็มีกิจกรรมมากมายครับเข้ามาแล้วก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้เล่นหลายคนที่ต้องสะอึกสะอื้นแล้วก็เสียใจนะไปตามๆกันเลยนะส่วนตัวแล้วฮะหลายๆคนก็ออกมาพูดในเสียงเดียวกันว่าทำไมต้องแบบรีบปรับหรือว่าอย่างงู้นอย่างนี้ครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะถ้าจะบอกว่าเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้หรือเปล่าครับที่มีคนสร้างกระแสนะฮะว่ามีคนลงดันนี้นะฮะแล้วก็สามารถทำเงิน M กับดันนี้ได้เยอะเกินไปนะซึ่งจะเสียสมดุลกับทางเซิร์ฟเวอร์นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะทาง Ragnarok Gravity ฮะก็ออกมาให้เหตุผลได้นะครับดังนี้นะครับ
ทราบว่า
อืม
วันนี้ทางด้านของทีมงานนะครับมีการปรับเกี่ยวกับเรื่อง balance เซนี
อืม
นะครับผมตรงนี้เนี่ยเป็นการปรับตามเกาหลีนะครับผม
ใช่ฮะก็มีการตรวจสอบระบบเซนีกับจากทางสตูดิโอแล้วก็
ทางทีมงาน Gravity นะฮะออกมาบอกว่าปรับตามเกาหลีนะฮะอันนี้คือคำพูดแรกนะที่ออกมาปรับนะฮะออกมาปรับเปลี่ยนนะสำหรับ Advanced OGH อันนี้ฮะปรับตามเกาหลีนะฮะก็ไม่รู้นะฮะว่าเกาหลีเนี่ยครับปรับช้าปรับเร็วยังไงนะแต่คือประเทศไทยเกมนี้นะฮะค่อนข้างถ้าเกิดมีผลกระทบอะไรค่อนข้างที่จะด่วนนะเหมือนเรื่องทำบั๊กนะฮะก็จะออกมาแก้ไขโดยเร็วแล้วก็โดยด่วนเลยนะฮะซึ่งแน่นอนครั้งนี้อาจจะสันนิษฐานได้ว่ามีคนแจ้งไปนะครับ
มีการ
เอางี้
อ่ะ
ผมอธิบายตั้งต้นก่อนดีกว่า
ครับผม
เริ่มแรกจากการที่ มีการที่เซนีเนี่ยมันขึ้นแบบว่าในกราฟแบบขึ้นอ่ะว่างั้นเถอะ
อืม
มีเซนีขึ้นนะฮะหรือว่ามีอัตราการเงินเนี่ยสูงขึ้น มากกว่าเดิมผิดปกตินะฮะก็จะมุ่งเน้นไปที่นะขยะที่ขายได้ในราคาแพงนะครับ ตรงนี้นี่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะที่จะต้องมุ่งเป้าไปที่ Advanced OGH เลยนะฮะ ก็ก่อนอื่นเลยนะดันนี้ก็สามารถทำเงินได้เยอะจริงนะฮะอันนี้ก็คือต้องยอมรับเลยนะใช้เวลา 1-2 ชั่วโมงก็ได้หลาย 10M เลยนะฮะสำหรับคนที่เล่นเก่งๆสำหรับดันนี้นะฮะ ซึ่งแน่นอนนะฮะเมื่อมีราคาเงิน M สูงขึ้นอย่างนี้ฮะทาง Gravity ก็กลัวที่จะนะมีเงินแบบเฟ้อเกินนะหรือว่ามีเงินอยู่ในเซิร์ฟมากเกินไปนะฮะก็เอาง่ายๆเลยก็ปรับให้ขยะมัน drop น้อยลงนะครับ
ทีมงานสตูดิโอฝั่งเกาหลีก็เลยลงมาตรวจสอบว่าทำไมเงินมันถึงขึ้นแบบขึ้นไปเรื่อยๆแบบว่ากราฟมันเริ่มชันขึ้นเรื่อยๆก็ได้พบว่านะครับผมขยะ
อืม
item นะที่เป็นส่วนสำคัญนะกว่า เกือบ
กว่าหลายสิบชิ้น
คือกว่า 40% เนี่ยเงินที่เข้ามาในเซิร์ฟเนี่ยนะฮะ
อืม
หลักๆเนี่ยมาจากไอเทมต่างๆ อย่างเช่น Gold Bullion นะครับผม Silver Bullion
อืม
นะครับฟันนะครับตัว Round Shell
อืม
อะไรพวกนี้นะครับผมต่างๆก็คือพูดรวมๆแล้วกัน
ใช่ครับ
ไอเทม AOGH
อืม
นะครับ
โอ้โห รอบนี้ถือว่าปรับแบบเจ็บจริงว่ะ นะ คือส่วนตัวแล้วผมเป็นคนไม่ได้ลงดันนี้นะ ต้องบอกก่อนเลยนะว่า แต่ก็เข้าใจความรู้สึกของคนที่ลงดันนี้แล้วก็ปั้นตัวละครมา เพื่อที่จะมาลงหาเงินกับดันนี้นะฮะแล้วก็โดนปรับอย่างนี้นะ ก็ค่อนข้างที่จะ อาจจะทำตัวไม่ถูกเลยนะครับว่าจะต้องทำยังไงต่อดีหรือว่าจะไปหาเงินจากไหนต่อดีอย่างเงี้ยคือสงสารจริงๆคนที่ปั้นตัวละครมาแล้วเพื่อที่จะมาลงหาเงินจากดันนี้เพื่อที่จะเอาเงินไปใช้จ่ายอะไรก็ตามนะ ก็ตรงนี้เห็นใจจริงๆนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังเหตุผลกันต่อนะครับ
ของในกล่องตู้ AOGH
ครับผม
ของใน Treasure ของดันหนอน
อ่าฮะ
นะครับผม Nest Worm เนี่ยก็ถูกปรับอัตรา drop นะครับผมจนแบบว่า drop ยากมากนะครับผม
อืม
drop ยากมากของเขานะฮะก็ในความรู้สึกเราก็คือ แทบจะไม่ drop เลยนะฮะ <laughs> ก็ถือว่าไม่เป็นดันที่น่าลงแล้วนะฮะสำหรับคนที่จะปั้นตัวละครมาลงดันนี้นะ ก็แนะนำว่าไปหาวิธีหาเงินจากที่อื่นดีกว่านะครับก็น่าจะคุ้มกว่านะ มันเหมือนเป็นดันที่โดนปิดแล้วอะนะในการทำกิจกรรมอะไรก็ตามอะนะ ไม่สมควรที่จะแบบไปหาเงินแล้วอะเพราะว่ามันปรับขยะแทบจะไม่ drop เลยอะนะคุณจะไปเสียเวลากับดันนี้ทำไมอะ ใช่ไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งอะคือที่บอกปรับตามเกาหลีเนี่ยคือ แน่นอนอะของเกาหลีอะผมว่าเขาคงจะไม่รีบปรับอย่างเงี้ยแต่คือของประเทศไทยอะเกม Ragnarok ของคนไทยที่เล่นกันอยู่อะผมว่ามันมีการปรับเปลี่ยนอะไรแบบเร็วมากเลยนะอย่างเงี้ยคือคนนะยังรู้ยังไม่ทั่วถึงเลยนะว่าบางคนยังไม่รู้เลยว่ามันมีดันนี้อยู่อะ แต่อยู่ๆก็โดนปรับแล้วอะไรวะกูยังไม่รู้เรื่องเลยอะไรเงี้ยคือพอจะนึกภาพออกไหม ซึ่งแน่นอนว่าครั้งนี้ <laughs> มันกระทบกับคือผู้เล่นหลายคนแน่นอนเดี๋ยวเราไปฟังกันดูครับ
ใช้คำว่า drop ยากมาก
ก็ อันนี้ก็คือเป็นการปรับ balance จะมีตามเกาหลี
ใช่ฮะซึ่งเขาก็มีการใส่ตัวระบบนี้เนี่ยเข้ามาในของตัวเกมของไทยเช่นกัน
นะครับ
จากที่มีการใช้งานใน
วันนี้
KRO ไปแล้ว
ใช่
อืมครับผม
นะครับผมก็คืออย่างเหตุผลที่เราได้พูดไปครับว่าไอเทมที่เราได้พูดมาเนี่ย มีส่วน ที่สำคัญที่สุดคือมันอยู่หัวตารางของการเงินที่เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ว่างั้นเถอะ
อืมครับผม
นะครับผมเป็นแบบว่าเกือบครึ่ง
ซึ่งเขาก็คงเล็งเห็นแล้วแหละ เขาก็คงเล็งเห็นอะไรบางอย่างแล้วมีการตรวจสอบอะไรแล้วแหละ
ใช่
ถึงมีการปรับนะอย่างที่รู้กันฮะมันไม่ใช่การปรับเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทย ก็การปรับนี้ฮะถูกเคยใช้งานในประเทศอื่นๆมาแล้วฮะ ประเทศไทยก็แค่ถึงคิวเราเท่านั้นฮะ
ครับผมก็คือมันอาจจะดูมาเร็วนิดนึงนะฮะก็อันนี้มันด้วยความที่ว่าช่วงนี้คนแบบอาจจะแบบว่าได้ทริคกันไปเรื่อยๆแบบแชร์ต่อๆไปแล้วฟังกันเยอะขึ้น
อืม อืมโอเคครับผม
ก็ตามนั้นนะครับผมตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเนาะ
นะ
อ่ะ
เนี่ยเขายังบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเลยนะฮะคือในตัวของคนที่อ่านเองอ่ะก็ยังรู้สึกเสียดายอ่ะแล้วคือความรู้สึกของผู้เล่นที่ลงอ่ะคุณคิดว่าเขาจะรู้สึกมากน้อยแค่ไหนอ่ะใช่ไหม คือจริงๆอ่ะถ้าเกิดจะแก้ปัญหาให้ถูกจุดจริงๆอ่ะคุณควรที่จะไปแก้กับบอทนะ อันนี้คือพูดกันแบบว่าจริงๆเลยนะว่าถ้าคุณไม่มีส่วนแบบได้เสียอะไรกับบอทอ่ะคุณควรที่จะแบนบอทหมดเซิร์ฟไปได้แล้วนะ หรือว่าทำหน้าที่หรือทำตัวอะไรก็ตามอะที่แบบมันสามารถกำจัดบอทได้อะผมว่าน่าจะลดอัตราการเงินเฟ้อเนี่ยได้พอประมาณเลยนะแต่ไม่สมควรที่จะมาทำกับคือผู้เล่นมืออย่างเงี้ยมันไม่แฟร์นะถ้าคุณมา ตัดไปตั้งแต่ต้นลมอย่างนี้ครับมันทำให้คนเล่นนะหมดกำลังใจเยอะเลยนะแล้วช่วงนี้กิจกรรมอ่ะคุณเพิ่มอัตราการ drop item หรือว่าเพิ่มอัตราการคูณ EXP อยู่ตอนนี้คือคนมันก็อยากมาเล่นกับเซิร์ฟเราอยู่แล้วอ่ะนะคุณน่าจะทำแบบมีวิธีการที่แบบมันแบบดีกว่านี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะคือปัญหาที่ต้องปรับปรุงอะไรอ่ะมันมี อีกตั้งหลายอย่างอ่ะคือมันไม่สมควรมาตัดนะมาตัดแข้งตัดขาผู้เล่นอย่างเงี้ย มันไม่สมควรเลยจริงๆนะถ้าผมเป็นเจ้าของจริงๆอ่ะผมจะไม่ทำอย่างนี้หรอกนะ <laughs> อย่างปัญหาเซิร์ฟ lag เงี้ยคุณน่าจะเอาเวลาปรับเปลี่ยน Advanced OGH อย่างเงี้ยไปแก้ปัญหาเรื่องเซิร์ฟ lag เนี่ยยังจะดีกว่านะ แล้วบอทแล้วเบิดแม่งไม่แบนนะฮะมาแบนคนจริงซะงั้นนะ <laughs> จริงๆเลยวะ Gravity ยังไงก็คือ Gravity วะนะ ผมก็ไม่รู้นะจะบอกอะไรยังไงเนี่ยแต่ว่ามันไม่สมควรที่จะมาทำกันอย่างนี้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะคือเงินที่เขาทำมามันก็นับพักน้ำแรงอะตัวละครหนึ่งตัว ถ้าคุณไม่รู้ว่ามันยากลำบากแค่ไหนว่าเซิร์ฟคูณหรือว่า มันไม่คูณยังไงคุณลองปั้นเก็บเลเวลดิมันใช้เวลาพอสมควรเลยนะ ในการที่จะทำตัวละครให้140 150 160เพื่อที่จะเอาไปลงดันฟาร์มเงินอะไรเงี้ย คุณก็น่าจะเห็นความแบบเนาะ ความขยันของเขาหน่อยแล้วคือตอบแทน 15M 20M 30M เงินมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ 40% ของเซิร์ฟเลยเหรอ แล้วบอทที่มันบอทกันทั่วบ้านทั่วเมืองทำไมคุณไม่ไปแบนมันมั่งวะ คุณทำอะไรกันอยู่อะ เอากันแบบจริงๆอะแบบทำหาอะไรกันอยู่ นะ ทำไมไม่ไปแบนให้มันจบๆไป เรื่องปัญหาบั๊กอะเขาก่อนคุณยังปิดคุณยังแก้คุณจะทำอะไรคุณยังแบนทั่วหน้าเลยใช่ไหมล่ะ คุณยังแบบแบนแบบตรวจสอบอะไร ทั่วหน้าเลยที่จริงอะบอทอะคุณจะแบนจริงๆจังๆมันก็แบนได้นะให้มันแบบหมดให้มันแบบหมดเซิร์ฟไปอะ คุณไม่ทำนี่ใช่ไหม ต้องยอมรับเลยนะคือบอทที่เดินกันอยู่เนี่ยผมเห็นเลยนะว่าคุณไม่มีศักยภาพในการกำจัดบอทจริงๆอะต้องพูดกันแบบว่า ตามตรงเลยนะว่าห่วยแตกนะและนี่คือคนกลับมาเล่นเยอะก็จริงคนแบบ มีนู่นมีนี่ทำเยอะก็จริงอะแต่ก็ ได้ดีฝั่งหนึ่งก็ไปโยนขี้ให้อีกฝั่งหนึ่งอย่างเงี้ยว่าฟาร์มไม่ต้องได้ขยะแล้ว มันก็ง่ายดีเนาะในการแบบทำงานของคุณนะแล้วคืออีกคนหนึ่งที่ผมเห็นใจจริงๆเลยน่าจะเป็นคุณป๊อปนะคุณป๊อป Channel น่าจะเป็นคนที่ได้รับผลกระทบจาก ตรงนี้ตรงๆนะเดี๋ยวผมต้องไปดูไลฟ์เขาหน่อยนะเขาคงจะพูดถึงเรื่องนี้ไม่มาก ก็คงจะเยอะพอสมควรนะว่ามาปรับมาเปลี่ยนมาอะไรนะ ถ้าคนที่มีอิทธิพลในการแบบนะ live stream เซิร์ฟอย่างนี้นะผมต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเกิดเขาแนะนำให้คนที่ดูเขาอะไปซื้อบอทอะ คุณจะทำยังไงกับเขาได้ปะ คุณว่าเซิร์ฟคุณจะเป็นยังไงเมื่อคือผู้เล่นมีเล่นแค่ 10% และมีบอทไป 90% 80% อะคุณเอาไหมคุณเห็นคนเดินเองตาม map เก็บเลเวลเอง คุณเห็นคนแบบทำอะไรเองหมดเนี้ยใช้โปรแกรมบังคับหมดอ่ะ คุณอยากให้เซิร์ฟมันไปถึงจุดจบ แบบนั้นปะ ผมว่ามันลงนรกมากเลยนะเซิร์ฟเปิดมาทั้งทีอ่ะมันก็ช่วงอายุคนอ่ะนะมันคนเราเกิดมาทั้งทีจะเล่นได้ Ragnarok กี่ครั้งวะ กว่าเซิร์ฟเปิดมาก่อนเซิร์ฟจะปิดเงี้ยมันก็เล่นได้ไม่กี่ครั้งอ่ะนะ เซิร์ฟหนึ่งมันก็กินเวลาไปตั้งหลายปีอ่ะ ทำไมแบบ อันนี้คือเจ้าของเปิดเองด้วยอะทำไมแบบทำแบบนี้กับคือผู้เล่นวะ บอทเบิร์ดก็เยอะไปหมดนะพอคนเขาเริ่มประท้วงหนักๆเขาก็ทำเนาะ ผักชีโรยหน้า ทำดีได้สักพักหนึ่งแล้วก็เงียบหายไป พอคนแบบเริ่ม ลืมแบบพูดถึงแล้ว ก็ไม่บงไม่แบนนะบอทก็กลับมาเติบโตเหมือนเดิมเนี้ยแล้วอีก นะหลายๆอย่างอะที่แบบควรที่จะปรับเรื่องปัญหาเซิร์ฟ lag ควรที่จะแก้ไขให้มันดีอะ แล้วเนี่ยพอปรับขยะให้ drop น้อยลงเนี้ย เนี่ยคุณก็รู้อยู่แล้วถ้าคุณแบบปรับขยะปุ๊บคนก็ต้องไม่พอใจอยู่แล้วเนี่ยเห็นปะ ก็ออกมาเนี่ยประท้วงกันอีกแล้วแต่เสียงแค่นี้มันทำอะไรไม่ได้หรอกนะนอกจากนะ คุณมีชื่อเสียงประมาณนึงมีคนดูคุณนะประมาณนึงอ่ะ คุณก็ลองบังคับทิศทางเอาแล้วกันว่าคนที่ดูคุณอะ จะให้เขาไปช่วยคุณยังไงบ้างอะ คุณก็สนับสนุนคุณก็เป็นผู้ ควบคุมได้ผมก็บอกว่านะนักสตรีมเมอร์หรือว่ายูทูบเบอร์มีอิทธิพลมากนะ ถ้ามันมีคนดูคุณเยอะมันมีคนทำตามคุณเนี่ยคุณสามารถปรับเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะผมฝากไว้แค่นี้แหละนะสวัสดีครับ